สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ FoodTravel.tv ค่ะพบกับเล็กเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มนะคะที่ทำได้ง่ายๆค่ะกับรากบัวจีนต้มน้ำตาลนะคะไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะวันนี้เรามีรากบัวจีนนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวค่ะและน้ำเปล่าค่ะ สำหรับรากบัวจีนนะคะสรรพคุณทางยาของเขาก็มากมายทีเดียวนะคะ ช่วยแก้ร้อนในนะคะหรือว่าขับเสมหะก็ได้นะคะแล้วก็ยังมีสรรพคุณอื่นนอกเหนืออีกจากนี้นะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะวันนี้เราใช้เป็นรากบัวจีนนะคะให้รสชาติที่ดีกว่ารากบัวไทยนะคะถึงแม้ว่าจะราคาสูงสักนิดนึงนะคะแต่ว่าก็รับรองว่ารสชาติดีค่ะตอนนี้เราเตรียมในส่วนของการปอกเปลือกนะคะแล้วก็จะต้องนำมาหั่นค่ะ หลังจากที่ได้รากบัวที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ความหนาที่เล็กใช้นะคะประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะไม่ควรหนาเกินไปค่ะเพราะว่าในส่วนของรากบัวเขาจะมีเส้นใยค่อนข้างมากนะคะถ้าเกิดว่าหั่นหนาเกินไปเราก็จะรับประทานได้ไม่อร่อยนั่นเองค่ะและในส่วนของรากบัวคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะมีรูพรุนแบบนี้นะคะอันนี้เราจะต้องนำไปล้างน้ำนะคะเพื่อขจัดคราบเศษดินต่างๆออกด้วยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะตอนนี้เราก็จะนำรากบัวนะคะที่เรานำไปล้างน้ำจนสะอาดดีแล้วนะคะใส่เติมลงไปเลยค่ะ ในส่วนของการทำรากบัวต้มน้ำตาลแบบนี้นะคะเราจะใช้เวลาต้มไม่นานนะคะแค่10นาทีเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าเราต้องการให้ตัวของรากบัวเนี่ยเขายังกรอบอยู่นะคะไม่ควรต้มนานจนเกินไปเพราะว่าถ้านิ่มก็จะรับประทานไม่อร่อยนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะวันนี้เล็กใช้น้ำตาล2ส่วนนะคะในส่วนของน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะให้ความหวานหอมมากกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะแต่ว่าสีเขาค่อนข้างเข้มนะคะเพราะฉะนั้นเล็กก็จะเติมในส่วนของน้ำตาลทรายขาวลงไปด้วยค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมนะคะจนครบถ้วนนี้แล้วก็ปิดฝานะคะแล้วก็ตุ๋นนะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ1ชั่วโมงค่ะในส่วนของรากบัวเขาก็จะเริ่มนิ่มนะคะแล้วก็จะรับประทานได้อร่อยด้วยค่ะตอนนี้ก็ใช้เวลารออีก1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะรากบัวต้มน้ำตาลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูกันเลยค่ะ โอเคปิดแก๊สได้แล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำจะงวดลงไปหน่อยนึงนะคะ ในเมนูนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับประทานได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นเลยนะคะถ้าจะทานเป็นแบบเย็นก็นำเข้าตู้เย็นนะคะแต่ว่าจะต้องพักให้เย็นจริงๆก่อนนะคะถ้านำเข้าร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวตู้เย็นจะพังค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะประมาณ10วันนะคะก็ยังสามารถรับประทานได้ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูนี้แล้วก็รับประทานได้รสชาติดีแล้วก็ชื่นใจด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะทานแบบร้อนหรือแบบเย็นค่ะ อัตราส่วนไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ